ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะวันนี้คลิปนี้พามาดูนะฮะสิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดตนะแน่นอนแน่ๆ epic ของบาร์เซโลนา big team ก็คือโรนัลดินโญ่นะครับผมโคตรเจ็บ นะ overall 99 ด้วยนะโอ้โหจะโหดไปไหนนะน่ากลัวจัดนะโรนัลดินโญ่นะคือไม่ปั่นโค้งก็สวย skill ส่วนตัวก็เยอะเชี่ยตัวโหดเลยนะครับผม นะตัวโหดเลยนะครับผมของบาซ่านะแล้วก็มีของ ยูเวนตุส แต่โคนามิน่าจะรีบ นะมาเป็นเรอัลมาดริด นะครับผมมาเป็นมาดริดเฉยเลยนะ ก็ไม่แน่อาทิตย์หน้าอาจจะเป็นของมาดริดนะชุดนี้ก็ มี เดเปียโรที่เจียมๆแต่เดเปียโรเนี่ย เป็นหน้าต่ำ ซึ่งไม่ค่อยชอบนะถ้าเป็นเน้นเวทเนี่ยเจียมเลยนะเน้นเวทไม่เร็ว นะเร็วคือจี๊ด skill เยอะนะครับ epic 2วัน2วัน epic 2แพ็คในวันนี้นะก็จะเป็นของ ไม่ใช่มาดริดยูเวนตุสนะครับผมยูเวนตุสกับบาร์เซโลนานะส่วน feature เนี่ย เป็นการคาดการณ์ของเปนฮับนะฮะคาดการณ์จากทีมชาตินะครับผมซึ่งคนเมย์ก็ได้ spoil ออกมาแล้วแหละว่ามีทีมชาติไหนบ้างอาร์เจนตินาละหนึ่งนะฮะโอเค เลาตาโรมาร์ติเนสมูเซล่าแล้วก็ชาก้านะสำหรับ feature เขียวส่วนอีเวนต์เนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์แจกทองเพิ่มมาอีกอันหนึ่งก็จะเป็น50ทองนะฮะแล้วก็นี้น่าสนใจนี่ บาเยิร์นมิวนิก นะครับผม winner champion ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยมา2ทีมเนี่ยก็คือแชมป์เซเรียอิตาลีแชมป์ลาลิก้าก็คือบาซ่าเซเรียก็จะเป็นนาโปลีรอบนี้เป็นแชมป์ของบุนเดสลีกาเยอรมันนะก็จะเป็นบาเยิร์น สมมุติว่าถ้าไม่สมมุติดิ ถ้าสลับกันนะ ถ้าดอร์ทมุนด์เป็นแชมป์เนี่ย มันจะมาให้เปิดไหมมันจะมาให้แจกไหม ถ้าดอร์ทมุนด์เป็นแชมป์ นะที่ไม่ใช่บาเยิร์นแต่บาเยิร์นแต่บาเยิร์นก็คือได้แชมป์มาแล้วแหละแต่ ถ้าดอร์ทมุนด์ได้แชมป์เนี่ยมันจะมาให้เปิดไหมมาให้แลกให้ฟรีไหมเพราะว่าดอร์ทมุนด์มันก็ไม่ได้เป็นแบบ ยังไงล่ะไม่ได้เป็นแบบทีม partner นะซึ่งบาซ่ากับนาโปลีเนี่ย partner แน่ๆ2ทีมนี้และบาเยิร์นก็ partner ถ้าเป็นทีมอย่าง ดอร์ทมุนด์เนี่ยซึ่งนักเตะของดอร์ทมุนด์ใน PES เนี่ย ไม่ค่อยจะมีและมันก็เป็นพวก free agent นะ free agent ซะส่วนใหญ่มันจะมาให้เปิดแบบนี้ไหม อันนี้น่าคิดนะ อันนี้น่าคิดถ้ามันมาให้เลขมาให้เปิดเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตร rare นักเตะโคตร rare เช่นพวกใครมากุร้อยอย่างเงี้ย เจ๋มเลยนะ นะโอเค ประมาณนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละนะในอาทิตย์นี้หลักๆก็ 4 อย่าง 5 อย่างนะอีเวนต์แจกทองละ1นะครับผม login แคมเปญนี่ยังคงอยู่นะ login แคมเปญยังคงอยู่อีเวนต์แจกทองละ1บาเยิร์นแจกฟรี2นะยูเว่3บาซ่า4แล้วก็ฟิวเจอร์เขียว5นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับมาในหลังเกมอัปเดตนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.